รวมตัวนักแสดงมาเข้าฉากกันได้เยอะขนาดนี้ เพราะนี่เป็นคิวปิดกล้องของละครเรื่องนักสืบสายรุ้งซีซั่น2นะคะ ถ้าใครยังจำกันได้เมื่อตอนซีซั่นแรกก็มีนักแสดงเด็กเป็นส่วนใหญ่ แต่ว่าซีซั่นนี้มีนักแสดงรุ่นใหญ่เพิ่มเข้ามาค่ะ เติมสีสันและความเข้มข้นให้กับเรื่องราว เช่น ขวัญฤดีกลมกล่อม เอนรินทร์ ณ บางช้าง และเอกพศินเรืองวุฒิรวมไปถึงนักแสดงหน้าเก่าจากซีซั่นแรกค่ะตีดอกสะเดา และยังได้ผู้กำกับฝีมือดีอุ๋ยนนทรีมากำกับเหมือนเดิม เนื้อหาละครเป็นประเด็นสังคมค่ะ ทั้งการกลั่นแกล้งในโรงเรียน มาตรฐานความงาม แล้วก็มีประเด็นเกี่ยวกับเส้นแบ่งความยากจน ที่ทำให้เกิดชนชั้นในสังคมด้วย นี่ก็เป็นประเด็นที่ชัดเจนขึ้นมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังการแพร่ระบาดของโควิด-19 ค่ะ
ละครแบบนี้ผมว่ามันจำเป็นมากนะเหมือนตอนที่เราสมัยที่เราเด็กๆเราได้ดูพิภพมัจจุราชเราดูเรื่องอะไรแบบนี้นะฮะเรื่องเกี่ยวกับธรรมะเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะผมยังรู้สึกว่ามันซึมเข้าไปในตัวเราจนถึงปัจจุบันนี้เราก็ยังซึมซับเอาความรู้สึกแบบนั้นอยู่เพราะฉะนั้นไอ้การที่มีละครที่มันสะท้อนภาพสังคมภาพความเป็นจริงของสังคมแล้ว ชี้ให้เห็นถึงทางออกหนทางแก้ไขด้วยเนี่ย มันสำคัญมันจำเป็นละครแบบนี้หรือซีรีส์แบบนี้เนี่ยผมเชื่อว่ามันจะมากระตุกความรู้สึกของเราได้นะทำให้เรากลับมาอยู่บน standard ที่ถูกต้อง
ถ้าดูแล้วจะรู้สึกว่าไอ้บางจุดเนี่ยเฮ้ยเราก็มองข้ามไปเหมือนกันยิ่งเด็กๆอย่างเงี้ยบางทีปัญหาครอบครัวหรือปัญหาอะไรก็แล้วแต่หรือว่าปัญหาอยู่กับเพื่อนอยู่อะไรอย่างเงี้ยฮะเราก็จะมีทางแก้ทางช่วยถ้าเกิดใครดูแล้วรู้สึกว่าทำให้สังคมดีขึ้น เรากำลังแก้ไขปัญหาสังคมของเด็กแล้วก็ของในที่ที่ต่างๆอย่างเงี้ย
กิจกรรมส่งท้ายปิดกล้องนะคะ ทีมนักแสดงและกองละครยังได้ร่วมบริจาคสิ่งของให้กับมูลนิธิบ้านนกขมิ้นด้วยค่ะ ละครนักสืบสายรุ้งซีซั่น2 จะมีทั้งหมด 5 ตอน ตอนละ 20 นาที คาดว่าจะ on air ให้ได้ชมกันช่วงเดือนเมษายนนี้ค่ะ